สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ พบกับผมทั่วไทยไปกับบิ๊กแอ๊ดครับ ผมพาทุกท่านมากราบพระกราบองค์พระบรมธาตุเกตุมวดีที่ สมุทรสาครนะครับ ที่นี่ ยังความสุขความเจริญโชคดีชื่นใจ แก่ผมและครอบครัวและหลายๆท่านนะครับ ผมมาที่นี่วัดเกตุมวดีศรีวรารามครับ ได้มา ถวายสังฆทาน ได้เห็นพระเดชพระคุณหลวงพ่อ นำพระสงฆ์ ถวายสังฆทานสวดมนต์ ปฏิบัติสมาธิโอ้โห ผม เห็นแล้วก็ชื่นใจนะครับ ได้ทำบุญตาม
เสเสปตวิโปกะเรอภิเสเกตาปะพุทธานังอาคาปะโตปะโมตติสุนัขตังสุมังคลังสุปาปาตังสุโหเจตังสุขโนสุมโหโตจตุลิงขังธรรมจาริสุขตัง
ถวายสังฆทานสวดมนต์ ปฏิบัติสมาธิโอ้โห ผม เห็นแล้วก็ชื่นใจนะครับ ได้ทำบุญตามกำลังศรัทธา และ ที่วัดเกตุมแห่งนี้ต้องบอกว่ากว้างขวางมากๆด้านหน้าวัด มีสถานที่ที่มีพระพุทธรูปประดิษฐานองค์สำคัญสำคัญเยอะแยะมากมายองค์ใหญ่ๆนะครับ พระเดชพระคุณหลวงพ่อ พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระภาวนาวิสุทธิคุณนะครับท่านสร้างไว้เททองหล่อไว้ ท่านจะไหว้สักการะหลวงพ่อพระพุทธชินราชหลวงพ่อโตธรรมปะกง หลวงพ่อวัดไร่ขิง หลวงปู่โตหลวงปู่ทวดเยอะแยะมากมายครับ นะครับด้านขวามือก็ยังมีท่านท้าวเวสสุวรรณ ซึ่งมีหลายท่าน มากราบขอพร วันนี้โชคดีมากๆครับ มีการบวช นะครับบวชพระภิกษุสงฆ์หนึ่งองค์นะครับหนึ่งรูป ผมและครอบครัวก็ ทำปัจจัยร่วมทำบุญไปด้วยครับเห็นไหมฮะ ผมมาแล้วก็ ทุกมุม ลมพัดเย็นๆลม ธง ปลิวสะบัด ไปทั่วสีทองไปทั่วพื้นที่แห่งวัดเกตุมแห่งนี้ นะครับก็ต้องบอกว่ามีความสุขอยากเชิญชวนนะครับ มาแล้วผมว่าทุกท่านต้องชอบใจถูกใจ สถานที่หลวงพ่อท่านจัดไว้ได้อย่างดีนะครับที่จอดรถมากมาย นะครับ วัดเกตุมอยู่ติดถนนพระรามสองนะครับ ตอนนี้มีบุญกุศล เช่นพระพุทธรูป พระนอนนะครับปางไสยญาติ หนึ่งร้อยเก้าเมตรนะครับความยาวองค์ใหญ่มากๆไปดูใกล้ๆต้องแหงนคอตั้งบ่าเลยครับ สูงและ สวยงามสร้างเสร็จนี่โหงดงามมากๆผมมาก็ ตังหยอดตู้ครับง่ายๆครับนะโมสามจบร่วมบุญกับหลวงพ่อทุกอย่าง แบบนี้แหละครับง่ายๆเราไม่เดือดร้อน ทำตามกำลังศรัทธานะครับและนี่คือความสุข แนะนำนะครับมาผมมาบ่อย มาทุกครั้งก็ชื่นใจทุกครั้งก็อยากให้ทุกท่านได้พบกับ สถานที่ที่หนึ่งในวัดเกตุม พบกับความสุขความเจริญ พบกับเสียงสวดมนต์ พบกับธรรมชาติที่ยังมี พบกับบุญกุศลที่นี่ วัดเกตุมดีศรีวรารามสมุทรสาคร ขอเชิญนะครับ